ทีมของคุณพ่ายแพ้
โทษโทษน้อง ไหว เละกูเละ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ดึมโดดึมดึม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดึมดึมโด เย่ โอ้เย่ อย่าชิมดึม แต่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 ตันตันแต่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 ตันตัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แอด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  จึบโจโยโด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 มันรอเล็กว่าวะ เพื่อ ไอ้เหี้ยมึงเล่นกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อย่า ปึ๊บ ปึ๊บ เงียบปึ๊บ เงียบปึ๊บ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อะไรของกูเนี่ย เอาพกได้เหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อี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 ไปหนึ่งทีอีอีไปหนึ่งทีเออ ปิ้ว เออไอ้เหี้ยเข้าหัวกูเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
วายวายวาย เหี้ยแล้วยิงไม่โดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จะฟันอะไรเนาะอย่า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 คืนพี่เนาะ อย่าคิดจะคืนพี่ อย่าคิดจะคืนพี่น้องอิยคร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ู เดี๋ยวพี่ กระดึบกระดึบแอป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้เหี้ย กระดึบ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 เข้ามาสิกระดึบกระดึบ แอดกระดึบ แอป ฮึบ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้เหี้ยเล่นยากเลยจังเอ้ยมาเหรอ ฉีดสเปรย์ได้เหรอ กระดึบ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  เฮ้ยอย่าตกใจหมด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตกใจหมด ใจหมด ฮัลลาฮัลลา เล่นอยู่เปล่าเออ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยยะมารึบบึ้ม บึ้ม บึ้มเอ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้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  ฮันเดอร์เอ เหรอฮัลโหลอ้า อ้า อ้า อ้าเอ้ยสร้างว่ะสร้างว่ะเอ้ยสร้างว่ะสร้างว่ะสร้างว่ะ สเตลรอสเตล รอสเตลผมรอสเตลนะสเตลไว้ ครับ เออ จะฟันซะหน่อยอดเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มามามา นี่ต้องฟัดกันหน่อยน้องอีอะเอ้ย เอ๊ะ อุ๊ยเหี้ยยังยิงโดนว่ะ เอาว่ะเก้าเก้าว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เกมนี้ผมต้องชนะครับ จะชนะหรือไม่เรามาดูกันต่อไปเอ้ย เอ้ยเย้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 
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อีอี อีอีไปหนึ่งที เออเออ เฮ้ยเขาไม่อะไรด้วยเว้ย ก็ใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอคนแบบนี้สังคมแบบนี้ครับผมชอบนะฮะเล่นแบบไม่ด่ากันไม่ skill ปากอะไรกันนะฮะ ชื่นชมนะครับคุณหน่วยงานรัฐฮะสี่ดาวละเฮ้ยหูสี่ดาวละว้าว อย่าเออสังคมเกมแบบนี้เราผมชอบไม่ด่ากัน นี่ยก็ขอขอบคุณนะครับคุณหน่วยงานรัฐ